สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อืม สามเหรียญมาเลย ราชาเหรียญมาเลย แล้วก็ The Moon ค่ะ สัญลักษณ์ของไพ่ร่ำรวยมั่งคั่ง สุขสำเร็จอุดมสมบูรณ์ สิ่งใดที่มืดมน สิ่งใดที่สิ้นจนหนทาง จะมีคนเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้ สิ่งสำคัญคือสุขภาพจิต สุขภาพจิต สุขภาพใจ คนวันพฤหัสบดีเนี่ย มันมีไพ่ The Moon ขึ้นมา The Moon เป็นความหมายเชิงลบ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิต เกี่ยวกับเรื่องของความคิด ความกลัว ความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจ ไพ่ใบนี้สำหรับใครที่มีความลับ หรือทำอะไรผิดๆมาแล้วปกปิดซ่อนเร้นไว้ รีบไปปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาผู้ใหญ่ ทำผิดให้มันเป็นถูก ทำดำให้มันเป็นขาว ก่อนที่จะโดนแฉ ก่อนที่จะโดนเปิดโปง ในกรณีที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ความจริงจะปรากฏขึ้น จะมีคนมาช่วยคลี่คลายความจริง สิ่งสุดท้ายสำหรับไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ย นอกเหนือจากความคิด ความวิตกกังวล ความกลัวแล้วนะ มันหมายถึงสิ่งลี้ลับ ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่อีกหนึ่งใบที่ เกี่ยวข้องกับคุณไสย ไสยศาสตร์ มันไม่ได้หมายความว่าคนจะต้องมาทำคุณไสยใส่คุณนะ แต่มันอาจจะหมายถึงตัวเราเองเนี่ยแหละ ไปรับเอาผีมาบูชา ไปเอาขันมาเลื่อยเปื่อย เขาให้อะไรใส่มือมาก็ยัดใส่มือมามาหมด อย่าไปเลื่อยนะ อย่าไปเลื่อยนะแก ของพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ บูชามาแล้วเป็นบ้านะ เอาของมาเข้าตัวเองสิ่งไม่ดีผีสางนะ ใครที่ไปข้องเกี่ยวกับสายดำ เลิกได้เลิกซะ ของจะเข้าตัวนะคะ เรื่องการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ The Moon เนี่ย ถ้าไม่โดนใส่ร้ายนะคะ ก็ระวังตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้ดี มีความมั่นใจในเรื่องของงาน ใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานรอสัมภาษณ์งาน มีโอกาสได้นะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ส่วนใหญ่จะมีคนมาช่วย เพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกก่อนที่ราหูจะย้ายวันที่ห้า มันจะมีจังหวะเปลี่ยนผ่าน ได้รับข้อเสนอ ได้รับโอกาส มีเกณฑ์การพูดคุย มีการเจรจา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณเป็นคนดีจะไม่มีใครใส่ร้ายหรือทำอะไรคุณได้ รวมไปถึงเจ้าของธุรกิจกิจการ ใครจะมาแข่งกับเรา ด้วยวิธีสกปรก ถ้าคุณโดนใส่ร้ายป้ายสี คุณจะชนะ ความจริงจะปรากฏ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเตือนแค่เรื่องเดียว ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมาระวังระแวงหรือกังวลอะไร ทำดีได้ดี ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับเราเดี๋ยวมันจะแพ้ภัยเราไปเองนะ ไหนๆก็พูดละอะขอพูดถึงเรื่องของนาคบาศเลยก็แล้วกัน สะท้อนคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดี ป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำ เสริมดวงความรัก เสริมดวงความสามัคคี ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ความรักรักกันกอดกันป้องกันมือที่สาม แล้วก็ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทาง แคปหน้าจอแล้วพิมพ์แชททักมาว่าหนูอยากได้พญานาคค่ะ พร้อมจ่ายพร้อมโอน ทักมาได้เลยไม่มีเก็บปลายทาง แคปหน้าจอไว้นะคะ เรื่องเงินเนี่ย ราชาเหรียญรับทรัพย์จับเงินก้อน เงินก้อนใหญ่ มีคนให้เงินให้งานให้โอกาสให้ผลประโยชน์ ใครที่เครดิตดี ความน่าเชื่อถือดี คุณอาจจะเติบโตก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือน ใครที่ลงทุน ใครที่ทำธุรกิจ ติดต่อต่างชาติต่างภาษา ไพ่ใบนี้อาจจะเจอคู่หูคู่พันธมิตรที่รวย ใจปั้มใจสปอร์ต ใครที่ทำอสังหา ใครที่เล่นหุ้นปั่นหุ้น ช่วงนี้มีโอกาสได้จับเงินก้อนเงินล้าน ใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ก็ ถือว่ามีลุ้นนะ ถือว่ามีลุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะคะ รักษาเครดิตของตัวเองไว้ให้ดี ใครที่จะยื่นกู้หรือทำธุรกรรมทางการเงิน มีโอกาสกู้ได้กู้ผ่าน ระวังเรื่องผลประโยชน์นิดเดียวจะถูกโกง ไพ่ใบนี้ตกลงกันให้ชัดเจน ถ้าไม่โดนโกงก็เหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบต้องดูดีๆนะจ๊ะ รอบคอบกับการทำสัญญารอบคอบกับการทำข้อตกลงจะดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความรักมีอะไรหันหน้าเข้ามาคุยกัน สิ่งสำคัญสำหรับคนมีคู่วันพฤหัสบดี อย่าเพ้อเจ้อ ดูปากอาจารย์นะคะ อย่าเพ้อเจ้อคิดไปเอง กังวลไปเอง แฟนไม่สนใจ แฟนโน่นแฟนนี่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ แต่คิดเยอะ คิดมาก เขาไม่สนใจ เขาไม่รัก เขาไม่โน่น เขาไม่นี่ มีอะไรพูดค่ะ มีอะไรถามค่ะ มีอะไรหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ อย่าวิตกจริต คิดเยอะคิดมากไปเอง มันจะเป็นประสาท แล้วทำให้บรรยากาศในการอยู่ร่วมกันไม่มีความสุข เอาแผนที่มากางเลย จะไปยังไง จะทำอะไร จะไปในทิศทางไหนต่างคนต่างเคลียร์ ไม่ใช่คิดไปเองนะคะ สำหรับคนโสด คนโสดพร้อมเปิดใจไหมล่ะ ถ้าคนโสดพร้อมเปิดใจไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าความรักก็เหมือนซื้อหวยอะ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มี ถูกรางวัลที่สองก็มี ถูกรางวัลข้างเคียงก็มี ถูกกินก็เยอะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสัจธรรม ถ้าพร้อมจะเปิดใจก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความรักที่ดีคือความศรัทธา ความศรัทธาเกิดจากความเสมอต้นเสมอปลาย ความสม่ำเสมอ ความน่าเชื่อถือ ดูที่การกระทำ พฤติกรรมและเวลา ช่วงเนี้ยสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนวันพฤหัสบดี คือดวงอุปถัมภ์ ราชาเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่เงินก้อน คุณอาจจะเจอคนหน้าใหญ่ใจโต คนถูกคอกับคุณ คนถูกชะตากับคุณ อันเนี้ยไม่ต้องระวังถูกหลอกถูกโกง เพราะมันให้มาฟรีๆ มันให้มาด้วยความเสน่หาเมตตา เสน่หาในที่เนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของชู้สาวนะ แต่มันเหมือนเขาชอบเรา เขาเอ็นดูเรา เราเป็นคนตรงๆ เราเป็นคนซื่อๆ เขาอยากให้ จะมีโชคลาภจากผู้ชาย ผิวคล้ำ ร่างท้วม หรืออาจจะได้โชคได้ลาภจากนักธุรกิจนักลงทุน เจ้าสัว เจ้านาย หรือชาวต่างชาติ ใครมีของไม่ดีอยู่ในบ้าน ไปจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ไปเรื่องของอ่า ทำบุญกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง แก้ซะ แล้วก็ พูดยากนะ ไพ่เดอะมูนเนี่ยนะ หลอดไฟดวงไฟในบ้านให้สว่างไสว จัดบ้านใหม่ อะไรที่รกรุงรังเคลียร์ทิ้งให้หมดนะคะ สุขภาพระวังไมเกรนเส้นเลือดในสมอง ระวังเรื่องซีสต์หรือเนื้องอก คุณผู้หญิงระวังตกขาว ช่วงนี้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วย ก็อ้วนลงพุงนิดนึงนะคะ ไปทำบุญที่เกี่ยวกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง ย้ำนะ ขอพรพระพิฆเนศเสริมอีกนิดนึงก็ได้ ใครไม่สบายใจอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชทมาได้เลย อาจารย์ดูดวงไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท เครดิตความน่าเชื่อถือโอกาส คนช่วยคนชี้แนะแนวทาง เงินล้านเงินก้อน คนช่วยคนอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้อง จะได้ไม่ต้องกลัว จะได้ไม่ต้องกังวล ขอให้คนวันพฤหัสโชคดีมีเงินล้าน จะได้มาร่วมบุญกับอาจารย์นะคะ บอกบุญวันที่ ห้า พฤษภาคม หกแปด ราหูย้าย อาจารย์จะทำบุญกับเด็กกำพร้า ใครสนใจร่วมบุญทักแชทส่วนตัวหาอาจารย์ได้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ